แฉรัฐบาลไบเดนเอาเงินกระดาษพิมพ์ใหม่โปะหนี้เก่าอ้างเพิ่มเพดานหนี้ทำมาแล้ว 70 ครั้งจนถังแตก ล่าสุดหาเรื่องบอลลูนบินเฉี่ยวฮาวาย จากกรณีที่มีรายงานว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์การคลังของสหรัฐนั้นอยู่ในสภาพถังแตก ไม่มีเงินคงคลังใช้จ่ายในประเทศมากพอ เพราะว่ามัวแต่ทำสงครามนอกประเทศ ยิ่งให้ยูเครนกู้อาวุธเท่าไหร่ รัฐบาลก็ต้องสำรองจ่ายเงินภาษีให้บริษัทค้าอาวุธไปก่อนเท่านั้น ปีที่แล้วรัฐบาลไบเดนสำรองจ่ายภาษีชาวอเมริกันให้ยูเครนไปมากถึง 110,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 3.61 ล้านล้านบาท ยังไม่ได้เงินกู้ค่าอาวุธคืนมาแม้แต่เซนเดียว ล่าสุดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ทาง Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวได้บอกว่าด้วยสหรัฐมีสินค้าส่งออกสำคัญก็คือประชาธิปไตย เสรีภาพสิทธิมนุษยชน เป็นสินค้าครอบจักรวาลที่บังคับใช้กับชาติทั่วโลก แล้วก็มีตัวชี้วัดเพิ่มมูลค่าสินค้าที่ง่ายมากนั่นก็คือ ถ้าชาติใดไม่ยอมแลกซื้อกระดาษพิมพ์หมึกใส่เลขตามแต่จะกำหนดที่เรียกว่าเงินดอลลาร์และนำเงินกลับไปให้สหรัฐกู้มีใบสัญญาแห่งความเชื่อใจให้ถือที่เรียกว่าพันธบัตร ชาติที่ไม่ยอมทำนี้จะเรียกว่าเป็นเผด็จการไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีเสรีภาพละเมิดสิทธิมนุษยชน ถ้าชาตินั้นอ่อนแอกว่าฝ่ายสหรัฐและบริวารนาโต้ก็จะส่งกองทัพทหารรุมทำสงคราม ยิงขีปนาวุธใส่สังหารพลเรือนรุกรานดินแดนและปล้นยึดทรัพย์สมบัติของชาตินั้นเป็นของตนได้เลย เช่น อิรักซีเรีย ต่อมาถ้าชาติเหล่านั้นฮึดสู้จนชนะ เช่น เวียดนาม อัฟกานิสถาน ฝ่ายสหรัฐจะไม่มีสะกดคำว่าแพ้ แต่จะเรียกว่าถอนทหาร แต่ถ้าชาติใดมีกำลังทหารกล้าแข็งเกินไปสู้ตรงๆไม่ไหวแน่ ขั้นแรกก็จะไปยุยงชาติเพื่อนบ้านให้ทำสงครามกับชาติเป้าหมาย ขั้นต่อไปก็จะประกาศคว่ำบาตรอ้างว่าเป็นการรุกรานและก่ออาชญากรรมสงคราม เช่นรัสเซียต่อคิวด้วยจีน แต่พฤติกรรมปล้นทรัพยากรล่าอาณานิคมยุคใหม่เริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวัน เพราะว่ารัสเซียมีแสนยานุภาพทางทหารกล้าแข็ง ส่วนจีนก็มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกมากขึ้น ส่งผลให้ธุรกิจส่งออกขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้สหรัฐต้องขอกู้หนี้ยืมสินจีน ญี่ปุ่น ยุโรปไทย และนานาชาติจนหนี้สินล้นตัวชนเพดานหนี้ที่สภาคองเกรสอนุมัติไว้นั่นก็คือ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์ แต่วิธีแก้ก็ไม่ยาก โดยการขออนุมัติกู้หนี้เพิ่ม เพื่อเอาเงินกระดาษพิมพ์ใหม่มาใช้หนี้ครั้งเก่า เรียกว่าเพิ่มเพดานหนี้ โดยสหรัฐก็ทำพฤติกรรมแบบนี้มาแล้ว 70 ครั้งแล้ว แบบว่าถังแตกก็กู้หนี้ใหม่ ตั้งแต่มกราคมปี 2566 เป็นต้นมา รัฐบาลสหรัฐก็ทำสงครามจนถังแตกหนี้สินล้นเกินเพดานตั้งแต่นั้นมาก็ใช้วิธีพิเศษ เอาเงินอนาคตมาใช้จ่ายหนี้ไปวันๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ นางเจเล็ตเยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐส่งจดหมายถึงสภาคองเกรสยืนยันว่าประเทศถังแตกแล้วหมดสิ้นหนทางเลือกในการชำระหนี้จำเป็นต้องชักดาบเบี้ยวหนี้ภายในวันที่ 1 มิถุนายน 66 หากสภาคองเกรสยังไม่ยอมอนุมัติให้กู้หนี้เพิ่มเติมจากการตรวจสอบรายได้เงินภาษีรัฐบาลมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายหากสภาคองเกรสไม่โหวตอนุมัติเพิ่มวงเงินกู้หนี้ต่างชาติก็จะเป็นอันตรายต่อตำแหน่งผู้นำระดับโลกของสหรัฐหมดความสามารถในการทำสงครามทั่วโลกเพื่อปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของสหรัฐโดยประธานาธิบดีโจไบเดนต้องการจะเพิ่มเพดานหนี้ขึ้นอีก 1.5 ล้านล้านดอลลาร์เพื่อเน้นทำสงครามโดยแลกกับยกเลิกผลประโยชน์ประชาชนลดรายจ่ายรัฐบาลกลางลงประมาณ 4.8 ล้านล้านดอลลาร์เช่นยกเลิกการปลดหนี้นักศึกษาพลังงานสะอาดล่าสุดกระทรวงกลาโหมและสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติหรือ FAA สหรัฐตรวจพบลูกโป่งบอลลูน UFO ไร้คนขับไร้เจ้าของใกล้กับเกาะฮาวายลอยสูงประมาณ 36,000 ฟุตโฆษกกองบัญชาการภาคพื้นดินอินโดแปซิฟิกของสหรัฐได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-22 จำนวน 3 ลำออกไปบินประกบเพื่อประเมินสถานการณ์มาหลายวันแล้ววิเคราะห์ว่าภัยคุกคามร้ายแรงของสหรัฐไม่ใช่จีนรัสเซียเกาหลีเหนืออิหร่านหรือลูกโป่งบอลลูน UFO แต่คือรัฐบาลตนเองที่มุ่งแต่ประชาธิปไตยไปลักวิ่งชิงปล้นแล้วก็ทำสงครามข่มขู่รุกรานไปทั่วโลกมุ่งแต่ออกพันธบัตรพิมพ์เงินกู้หนี้ยืมสินจากชาวบ้านเอาเงินมาใช้จ่ายหวังแต่จะรวบอำนาจเป็นเจ้าโลกเผด็จการขั้วเดียวไม่ยอมกระจายอำนาจให้โลกมีหลายขั้วอย่างเท่าเทียมกันอำนาจที่ได้มาอย่างไม่เป็นธรรมจากการกดขี่อำนาจนิยมย่อมไม่ยั่งยืนและถูกนานาชาติต่อต้านอย่างแน่นอน